ตอนที่ 2 ประวัติศาสตร์กีฬาตะกร้อของประเทศไทย เขียนโดยนายปิยศักดิ์ มุทาลัย เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2550 เมื่อปีพ.ศ. 2395 ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงยังมีข้ออ้างอิงในหนังสือ ของชาวอังกฤษชื่อ นายเฟเดริก อาร์เซเนล ระบุว่ามีการเล่นตะกร้อในประเทศสยาม การเล่นตะกร้อของคนไทยหรือคนสยาม มีหลักฐานอ้างอิงค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีการเล่นกันมานานแล้วตั้งแต่ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง พยานหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันหรืออ้างอิงได้ดีที่สุด น่าจะเป็นบทกวีในวรรณคดีต่างๆของแต่ละยุคสมัยที่ร้อยถ้อยความเกี่ยวพันถึงตะกร้อ ไว้เช่น ปีพ.ศ. 2276 ถึง 2301 ในยุคสมัยพระเจ้าบรมโกศ ครองกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นยุคที่วรรณคดีหรือวัฒนธรรมด้านอักษรศาสตร์ เฟื่องฟู ก็มีกวีหลายบทเกี่ยวพันถึงตะกร้อ ปีพ.ศ. 2352 ถึง 2366 เป็นยุคตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในพระราชนิพนธ์ร้อยกองของวรรณคดีเรื่องอิเหนา และเรื่องสังทอง มีบทความร้อยถ้อยความเกี่ยวพันถึงตะกร้อด้วย มีต่อตอนที่ 3